Gssspotted
อ่ะ
ยังลงภาคหนึ่งไม่เสร็จเลย
มาแล้วพี่
ไอ้ไหนสักตามาไหนมาสักตา
โอ้
มาแล้วพี่มา
มาแม่นี่ก่อนไหน
อะไรพี่อะไร
รถถังรถถังรถถังจุด
รถถังก่อนไหน
รถถังอย่า
รถถังออนไลน์
เอาอย่า พี่ ไอโอแทงไอโอเหรอ
Diep.io
พี่ทำอย่างนี้ทำไมเนี่ย ใคร ผมถามแค่นี้แหละว่าใครแม่งเป็นคนเริ่มไว้สัตว์
ไอ้เด็กเปรตตัวไหนอ่ะมันมีอยู่แค่ตัวเดียวอ่ะ
ไอ้เชี่ยกูถามจริงมึงจำไม่ได้เหรอครั้งล่าสุดที่เราเล่นรถถัง
มึงดู กูยิงด้วย
.io เป็นยังไงอ่ะ เย็ดแม่งอ่ะเดี๋ยวมึงก็ซึมหรอกไอ้สัตว์
เอาเงี้ยเอาแค่10 นาที10 นาทีพอไม่เป็นไร
10 นาที 10 นาที10 นาที10 นาที10
ไม่
นาที10 นาที
ได้วะ10 นาทีได้วะ
10 นาทีป่ะพี่10 นาทีป่ะ
10 นาทีมาอยู่วะ
ขอลิงก์ หน่อยพี่ขอลิงก์หน่อย10 นาทีป่ะ
เลือกแมสแล้วก็เลือกที่มันเป็นคำว่า
เมส
team peace อะไอที่หนึ่งมันคือ team peace
โอ้ยใช่ทีมพีผมเจอแล้ว
ลูกอัพมึงเป็นไร
ไอ้เชี่ยใจเย็นดิกูออกมาไอ้สัตว์ไปเชี่ยแล้วยัดแม่
เฮ้ยเลโตนี่มันจะมาฆ่าพี่เลโตนี่มันแค้นเมื่อกี้พี่ฆ่ามันไป
ลูกอัพมึงตาย
ไอ้สัตว์กูเพิ่งเกิดมาไอ้เหี้ยแม่มึงไงเปรต
พี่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  พี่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 
หุยเหี้ยแล้วเนี่ย อย่า
อย่ามากูขอร้อง
ไอ้เหี้ยกูเจอลูกบาสทีเดียวตายเลยเมื่อกี้ ลูกบาส
ลูกบาสมันต้อง
เก็บเวลเก็บเวล
ไหนให้สอน
เล่น
เก็บเวล
มาข้างบนขวาบนมาซ้ายบนเนี่ยเดี๋ยวสอนให้
ไม่พอพ่อมึงไอ้เหี้ยกูจำได้เลยมุกเนี้ยกูจำได้เลยไอ้เหี้ย ไม่ต้องเล่นมุกเนี้ยกูไอ้สัตว์มึงคิดว่ากูจำเกมเหี้ยนี่ไม่ได้เหรอ
ฟาร์มมาก่อนฟาร์มมาก่อน
ใช่พี่แบบผมไม่ไหว
ชี่มีปืนแบบปืน auto ด้วยอ่ะยิงเอง มา
อย่าไม่รู้ไอ้เหี้ยผม อุ้ย ไอ้ที่หันทางไหนก็เจอตอนเนี้ย
แต่กูไม่รู้มันใครอะแต่มันต้องโดนกูฆ่าไอ้เหี้ย
นี่ไอ้กราฟนี่แม่งอีกแล้วโอ้โห
โอ้ยโอเค
ลูกน้องแม่งโคตรเยอะเลยเปรตเลย
เฮ้ยอย่าทรนงอย่าทำอย่างนี้ทรนง สัตว์มึงจะเอาไอ้ทรนงได้ดิเหี้ย ไปไหนอะ ตะเกียงห้าวเลยนี่ทรนงมาดิทรนงจะเอาเหรอทรนง
ไอ้เหี้ยมึงอย่ามา
มาดิ
กราฟแม่งมาแล้วกราฟแม่ง
ใกล้กูได้ไหม
อา
มาแล้ว
เนี่ย
ดีคีบิลลี่ อาดีคีบิลลี่
เสียงเลยวะ เสียงกวนตีใช่ไหม
แสบจริงแสบจริงแสบจริง โอ้ยขอร้องขอร้อง ขอร้องขอร้องกันแล้ว3 40K
ต่อยอนุรักษ์ได้ bitch เฮ้ยพี่บัวสวัสดีพี่โอ้เด้อ
รัน
พี่ชาย you wanna feel my heart blue load
ดู ดูดู
เฮ้ย มาดิปืนใหญ่
อุ้ยพี่บ่วงมันวิ่งไวสัตว์นานี้
ปืน ยิงต่อต้านยิงต่อต้าน
แม่งเอ้ยกลับมาเลเวล13อีกแล้ว
โอ้ยเอ้ยทำไมมันมีลูกน้องด้วยพี่
อ้าว อาเธอร์เลียวอาเธอร์เหรอ
โอ้ยพี่ใจเย็นใจเย็นพี่กิ๊บน้องน้องไงน้องไงน้องไง
ปืนใหญ่ปืนกลเจอปืนใหญ่ปืนกล
น้องไงน้องไงน้องไงจะไม่ได้เหรอ
เหี้ยแต่กู คือเป็นรถถังเคลื่อนที่อ่ะคือวิ่งช้าสัสๆอ่ะ
โอ้ไม่ดีเลยอันนี้ไม่ดีเลยลืมเลย
ใครอ่ะ
เชี่ยอันนี้ไม่ดีเลย
มาดิ
พี่กิ๊ฟมันเสียเวลาไปสู้คนอื่น
เอาสิ <laughs> ไอ้ไหนอยู่ทางตันไอ้ไหนอยู่ทางตันทุกคน
เฮ้ยทุกคนพี่กิ๊ฟอยู่กับผมใครที่เป็นพันธมิตรกับผมมาช่วยผม
ไอ้ไหนทางตันไอ้ไหนทางตัน พี่มันพี่
ใจเกเรใจเกเร
ที ทุกคน FC นี่จังช่วยด้วยฆ่าทากูทีไอ้เหี้ยมันเด็กเหี้ย
งองอเอ็มงองอ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยเชี่ยมยิงแรง เอ้ากูตาย FC อาเธอร์ ไอ้เหี้ย
โดนเยอะ
เก่งมากสมแล้วที่เป็น FC ของฉันเป็น
ไอ้ FC อาเธอร์
FC ที่มีคุณภาพจริง
เอ้ยมันเอาเรื่องชิบหายเลยว่ะ
เหี้ย FC อาเธอร์ค่ะ
ๆเก่งมากลูกเก่งมาก
ตื่นแล้วเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว ใจเย็น
Minecraft กูจะฆ่ามึงก่อนเลยไอ้สัตว์ไอ้คนชื่อ Minecraft เนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นจ๋าใจเย็น
Minecraft จะเจอแกแล้ว Minecraft 2ตัวอย่างนั้นนะ ไหน เอา FC Arthur โอ้โหปืนใหญ่แม่งน่ากลัวจริงๆฮะ
ไอ้สัตว์
คือตอนนี้ต้องรอเป็น quad อะคือถ้าสมมติว่าแบบอัปเกรดเป็นขั้นหนึ่งอะไม่ใช่ quad นี่หว่าตอนนี้เป็น quad หุ้ยหุ้ยหุ้ยกระสุน hot load ไอ้สัตว์กระสุน hot load โหนานี่คุณเร เชี่ย
โอ้ยเชี่ยมอเตอร์น้อยเต็มไปหมดเลย
หุ้ยทากรูส <laughs> ทากรูสที่กำลังอ่อนแออย่างนั้นเหรอ
โอ้ยโดนปี โดนปีแล้วโดนปีใช้วิธีล็อกหลบแบบโรนัลโด มึงดูมึงโดนมอเตอร์น้อยต่อมึงโดนมอเตอร์น้อยต่อ
อย่าดิ
กูบอกแล้วมอเตอร์น้อยเต็มไปหมดมึงก็อย่างยิงกันเ
Shift
ข้าจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม
อง
พี่ เราจะได้ลงเรือปะหรือยังไง
ลงเดี๋ยวอีก 10 นาทีเอง
เดี๋ยวก็ได้ลง <laughs>
<laughs> 10 นาทีใจเย็นดิวะลุง
ช้าๆได้พาเล่มงาม
นับเวลาไม่เป็นเหรอไอสัตว์
FC ทากูสขอเหอะ
ไม่เคยไปกลางแมปเลยว่ะ
เรียก ทำไมเนี่ยอังออกไป
กลางแบบมันจะมีแบบก้อนสีฟ้าๆใหญ่ๆเลย The Fat The Fat The Fat อิง
เอาเหรอ
The Fat เหรอเฮ้ย The Fat จริงด้วยสัตว์ เอา
เดี๋ยวแฟนแม่งเล่นมูเมนต์สปีดเต็มอ่ะ
ไอ้เชี่ยเอา The fastest tank อะไรไปเหี้ย ไหวไหวไหว
โอ้โหตาย
เฮ้ยอย่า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 
ตอนนี้เป็นราชารถถังแล้วนะ
โอ้ยเหี้ยวะ
ไอ้เหี้ยพี่กลับมา14แล้วว่าอุตส่าห์มาถึง40อ่ะพี่
ตายแป๊บเดียวนั่นแหละ
โอ้ไอ้เหี้ยตะเกียบผมอุตส่าห์นึกว่าเฮ้ยกูแม่งเทพว่ะไอ้สัตว์ไม่ได้เล่นตั้งนานพอกลับมาเล่นครั้งนึงว่า40เลยอะ
รู้เรื่องเลย
ไอ้เหี้ยกูเฮ้ย พี่น้องเอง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 
ใช่
ไอ้ควยไอ้ห่าไอ้จิกไอ้สัตว์พี่ผมโตไป12แล้วเว้ย
ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย
เฮียผมไม่ได้ประมาทนะเว้ยเมื่อกี้ย่าพี่
ไอ้เหี้ย
Oh my god fucking what the fuck
อืม
อย่าเดอะแฟนไม่มีอะไรทำดีกว่านี้เหรอไม่มีอะไรทำ
เฮ้ยตายได้ไงวะ
ขอบคุณมาก
ไม่มีอะไรทำดีกว่านี้ใช่ไหม
ขอบคุณครับ
ไม่มีอะไรทำดีกว่านี้ใช่ไหมกูบอกแล้วไม่มีอะไรทำดีกว่านี้ใช่ไหมโดนแดกไปดีสัตว์โดนแดกไปดิ
ขอบคุณครับ comeback อิสราเอล
เฮ้ยอย่า ไอ้ควายไอ้เหี้ยแม่มึงไอ้
ดีฟดาร์ก
ได้
สัตว์ ไอ้เชี่ยเอ้ยพี่แม่ง เยี่ยมันถึงเวลาต้องเป็นไอ้นี่แล้วว่ะผมถึงเวลาต้องเป็นลูกข่างแล้วว่ะมันต้องใช้สูตรเดิมอะพอแบบสู้ไม่ได้ก็ต้องเป็นลูกข่างอะ
เบเบพลังมังกรฟ้า
<laughs> เบเบพลังหงแดง เดี๋ยวมึงนะ
เฮ้ยพี่
เฮ้ย
มันไถตูดมาชนผมอ่ะมันกำ
อะไรอ่ะ
ลังไถตูดมาชนผมอยู่
ลูกข่างไหนวะลูกข่างลูกข่าง
ยี่ comeback แล้ว
โอ้โห
ลูกข่าง
comeback แล้ว comeback แล้ว
ลูกข่างนี่คือผมต้องทิ้งอย่าไอ้สัตว์เลเฟ
เชี่ย มันแค่วะ
ลูกข่าง
ลิกแม่มึงอะเฮียผมตัว
ไม่ต้องเลือกเลยนะลูกข่างไม่ต้องเลือก
ลูกข่างต้องทิ้งหนูพี่ใช่ป่ะ
เออต้องทิ้งไม่เลือก
โอ้โหตรงนี้แม่งสีฟ้าเต็มเลย รีบ save ก่อนรีบ
โอ
save ก่อน้
ยไอ้เชี่ยกิฟไอ้เชี่ยกิฟไอ้เชี่ยกิฟยิงกูไม่หยุดเลย
ก่อนตำรวจจะมา
<laughs>
โอ้ตั้งชื่อโคตรเฮี้ยเล่นอย่างเฮี้ยเลยทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ อานี่คี
ยิงไม่โดนเลยอุ้ยโดนแล้ว
ไม่สัตว์เอ้ยเลยพอหุยกับผมเลเวล11อะพี่
เป็นอะไรกับกูหา
Arena close ชิบหายแล้ว arena close แล้ว
โอ้ยอะไรนะคนได้ไงอะ
ไอ้หน้าโค้ดคืออะไรอะไอ้หน้าโค้ดคืออะไรวะเดี๋ยวนะ
อ้า
เฮ้ยมึงจะมาไล่กูทำเหี้ยอะไรวายแปรด ไอ้หน้าโค้ดคืออะไรวะพี่ไอ้หน้าโค้ดคืออะไรวะผมจำไม่ได้
คือ map นี้จบแล้ว
ก็นี่มันจะมาเนี่ยมันตอนมึงก็รู้
อ้าวอ๋อไอ้เหี้ยไอ้หน้าโค้ดเซอร์
แบบนี้จบแล้ว
Get the fuck out of here boy. It's go time man. It's time for you to go play Sea of Thieves, you son of a bitch. Now you go, you go, you too, motherfucker, go. เชี่ยมันไล่เราแบบซาเวจัดอะ เอ้ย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  Nobody lives here. Get the fuck out, bitch.
พี่เราจะไม่เห
อ๋อ
ลือคอไว้เล่น
เฮ้ยเป็น10 นาทีที่สนุกดีเหมือนกันนะพี่เอาจริงๆแล้ว พูดถึงแล้วถ้าจะเล่นอีก10 นาทีก็คงไม่มีใครว่า
นี่คือจะต่อใช่ไหมจะแบบจะต่ออีก10 นาทีนะต่อเวลาใช่ปะ
เอ้ยผมมาเล่นช้างไม่ใช่หรอกเอาจริงแล้ว
มา
เอาไอ้สตาร์ไปสิละสตาร์
อ่า
ตะกี้ชื่อผมยังไม่ติดอันดับเลยนะ
เก็บเวลเก็บเวลเก็บเวล
ซุ่มฟาร์มพอเงียบก็คือซุ่มฟาร์มอยู่เว้ย
อุ้ยเฮีย What the fuck man it's so big what the hell อุ้ย
ไอ้เหี้ย
หูมันยังใหญ่ไม่ยังใหญ่ยังใหญ่เลยโอ้
แม่ง ไอ้ ไม่ได้ทำเลย
แบบ big hot โอ้ อย่าให้กูเก่งบ้างนะไอ้สัตว์กูบอกเลยนะไอ้เหี้ยจะล่อหน้ามึงคนแรกเลยเด็กเวน
เหี้ยไว้หลบนี่แหละ ไม่งั้นแม่งฟาร์มยากที่ไหนเลย
Gssspotted ไอ้สัตว์
ใครผมเหรอไม่ใช่ เฮียตกใจหมดเลยนึกว่าเป็นกูไม่ทำเฮียเลยไม่ทำเฮียใคร
อยากลงเรือด้วยอ่ะ
มาอีกแล้ว
อยากลงเรือด้วยอ่
ไอ้กาว
ลงเรืออะไรไม่มีเรือออกไปมาเขารถถังเกมของลูกผู้ชายจินแต่อยากเล่นกันโหลดไหมอยากเล่นเองก็รีบเข้ามาเด็กเปรตเลย
ะ ไม่ได้ลงเรือเหรอ
โอ้โหลงเรือเฮียกูโดน
ถังอยู่
ไม่เอ้
ยิงตายกูเองควายเอ้ย
ย ไอ้เป็ด
ไม่งไอ้เฮีย MCG Sport แม่มึงอะ
ไอ้ใจ
ไอ้เหี้ยอาเธอร์ไมค์ครับไอ้สัตว์พ่อมึงอะไปไกลเลยไอ้เหี้ย
แม่งไอ้เฮีย MCG Sport นี่ลอกจริง fucking shit
อ้าว รถถังเกมอะไรอ่ะมันเล่นได้กี่คนอ่ะ
เกมในเว็บ
ถามบ้านกูชนแม่งรถถังเลย เมื่อกี้สงสัยจังหวะสงสัยก็ดูเลย เปรตเลย
ไอ้ ไม่เอาอย่ามายุ่ง
เฮ้ยไหนเว็บไหนอ่ะเอามาเล่นหน่อย
มาโยยเหอะมาโยยขอร้องขอร้อง
เฮ้ยหายไม่เป็นเหรอ
โอ้
ขอร้องขอร้องขอร้อง
อินเทอร์เน็ตมีเปล่าอินเทอร์เน็ตมีหายเอง โอ้ย
กูเกิดแต่ตรงนี้วะเนี่ยกูเกิดแต่ตรงนี้เกิดตรงหลังมดแดง
กูจะฆ่ามึงไอ้สัตว์กูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึง
ไหนอ่ะเว็บไหนอ่ะ
แม่งเอ้ยทุกทีแม่
กูจะฆ่ามึง
ขอ
งมีแต่
กูจะฆ่า
ต้มเล้งหม้อนึง
กระสุน
กูจะ
ไอชิบ
ไม่ทัน
ฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึง
หายมึงมาจากไหนกันเยอะแยะไอ้เปรต
โอ้โอ้นี่ไงล่ะ
ใครจะมาเล่นเกมนี้วะ
สว
งานการมีไม่ทำกันเหรอพรุ่งนี้ไม่ตื่นไปทำงานเหรอ
ยสวย กูได้เวล20กว่าเลยอย่างงาม
กี่โมงกี่ยามแล้วฮะ
ทำไรทำไรมึงทำอะไรกู
ไอ้เหี้ยไปตรงไหนกูก็เจอแล้วตอนนี้
ขอร้องขอร้อง
ส่งมาให้หน่อยดี
เฮ้ยหาเองสิครับ
อะไร วะ
หายบ้านไม่มีเน็ตเหรอใช้อะไรอะทำไมถึงได้หาเองไม่เป็นอะจริงเลยอะ
ที่ลิงก์ Diep.io Diep.io
ตายซะเถอะมึงตายซะเถอะมึง
เฮ้ยชอบ หูโล่งดีว่ะ
ตายซะเถอะมึงไอ้เหี้ย
เข้า Google น่ะแล้วพิมพ์ว่ารถถัง
เฮ้ย
.io เดี๋ยวไม่ก็ขึ้นมา
จริงเหรอรถถัง
ไอ้เชี่ยมึงไปไหนวะ
โอ้โห ไอ้
อ๋อไม่ได้
ไม่เห็นมีเลย
เฮ้ยเจอแล้วเจอที่
โดน
ไม่เห็นมีเลยทุกคน
กูแตะตัวโดนแตะตัวโดนแตะตัวครับผม
จะตาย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 
เยียบเยียบ
ผีตดผีตด
กูเริ่มแล้วนะกูเริ่มแล้วนะกูเริ่มตบเด็กนะไอเด็กเหี้ยถ้าหลายตัวที่ชอบยิงกูอ่ะมันเหี้ยอะไรมันเหี้ยอะไรมันเหี้ยอะไรมึงอยู่เฉยนะมึงอยู่เฉยแป๊บนึง
ไม่เห็นมีเลยเขียนรถถัง
อยู่เฉยนะเฉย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 
.io แล้วอ่ะ
Diep.io Diep.io
เออเนี่ยต้องการคนแบบนี้เลย
นี่ไงนี่ไง มาแล้วไอ้สัตว์บีบีพลังมังกรฟ้า เบเบพลังหงแดง
ไอ้นายเขามีคนเคยบอกว่าเล่นลูกข่างคือคนที่เล่นไม่เป็นนะเว้ย
ทำไมอ่ะมึงมาเจอกูดิมาเจอกูดิเดี๋ยวกูจะสอนมึงเรื่องกูเล่นเป็นเปล่าฮะมึงอยากรู้ว่าใครเล่นเป็นคนที่ฆ่ามึงได้ไอ้เหี้ยมึงหนีไปไหนไอ้สัสมึงหนีไปไหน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 
อ้าวแล้ว
กูหงแดงแล้วอ่ะกูขวนมึงแตกอะยาไม่เต้เหรอยาไม่เต้เหรอตะโกนสีสัตว์ยาไม่เต้ถ้าไม่ตะโกนกูไม่
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยพี่บ่วงขอเถอะพี่
ได้ยิน
เล่นยังไงอ่ะ
พี่ up speed มาเต็มแล้วอะตอนเนี้ย
เอ้า
มาดิครับมาดิครับมาดิครับ
ทำไมตัว
หนีเหรอ
มาดิครับมาดิครับ
มันบนรถอ่ะ
อุ้ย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 ตรงนี้แม่งอย่างเยอะเลยสัตว์ไปแล้ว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 
อ๊บ ไอสัตว์เจอเบเบอีกตัวแม่งหงแดงไอสัตว์เอ้ย
ไหนคะ
พี่แม่งแบบแรงจัดอะตะเกีย
เออเอย อะไรอะเกมปัญญาอ่อน
เฮ้ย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 
โอ้ยโอ้
พูดว่าอะไรนะพูดอะไรนะพูดอะไรนะเมื่อกี้พูดอะไรนะ
อ้าวมันเข้ามาเล่นไปเลยไปเลย เข้ามาเล่นเข้ามาเล่น
ฮะเมื่อกี้พูดอะไรนะไอสัตว์
โอ้โห
ฮะ
ต้มเล้งที่อะไรไม่ต้องมาต้มเล้งมาช่องผมไม่ต้องอื่นไป
จิน มึงพู
ฮะ
สองตัว
ดคำนั้นให้กูได้ยินชัดๆอีกรอบนี้สัตว์
อะไรนะอะไรนะ
พูดอะไรนะ
เก็บปัญญาอ่อน
เราจะไม่ได้ยินเสียงคนคนนี้อีกพี่ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงพวกเราปลอดภัยจากมลภาวะที่แบบ toxic อะพี่
อ๋อมึงจัดการไปแล้วมึงจัดการไปแล้ว
เอาปะ ผิดหวังจริงเลยเป็นเพื่อนกันมาผมว่าไม่นะผมไม่เคยมีเพื่อนที่เหยียดเกมที่ดีๆอย่างนี้นะ
เอ้า
ไอ้ไนท์มึงจัดการไปแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
จัดการไปแล้วเหรอ อ๋อดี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 
เราจะไม่
ดีมากเพื่อนดี
ไอ้เหี้ยใครชื่อหนีไปน้องหนีจริงๆเหี้ยมันอย่างโหดเลยโอ้โห
ได้ยินเสียงคนนี้อีกนานเท่านั้น
ไอ้เหี้ยกูใหญ่คอยกู
ไม่เปิดไมค์ให้หน่อยอะไรนะคนนี้ใครครับเนี่ยเอ้ยสแปมเหรอนี่ไม่รู้เหรอเนี่ยว่าช่อง Gssspotted มีกฎห้ามสแปมอะ สแปมเหรอสแปมเหรอสแปม15 นาที15 นาที เธอเล่นผิดคนละจินถ้าคิดว่าฉันจะให้ใครมีสิทธิ์มากกว่าใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยเบเบตามกูทำเหี้ยอะไรนี่ออกไป ชิดแม่
พี่บ่วง
อ่ะ
เราอยู่รวมกันนะพี่
เออ
ผมอยู่ใกล้พี่เมื่อกี้เนี่ยเดินออกซ้ายแล้วขึ้นมาพี่เจอผมเฮ้ยพี่อย่าเดินมาหาผมพี่อย่าเดินมาหาผม เดี๋ยวผมพาเพื่อนมาพี่คิงไทเกอร์ผมพาเพื่อนมา เดี๋ยวไปหยุดนะไอ้สัส
โอ้โหโอ้โหไอ้เปรตเอ
ยังไม่หยุด้เลย
ย
ลูกข่างน็อกตีด M16
เออพี่ไอ้
ไปฆ่าเราสองคนไป
ที่เนี่ย16 อ่ะ
อะไรเนี่ยไอ้เฮียจินนี่ yamroll โทรมาไอ้สัตว์ตัดสาย
อย่างนี้ นั่นน่ะมึงลูกข่างมึงก็ไปเบรดกันนะข้างหลังมึงอะเบเบดมีอีกตัวนึงอะไม่ โอ้โหเหี้ยเบเบด
แม่ที่ปาไปดับ
มาชิง
เต็มเลย
เวิร์กอาร์ต
กันแม่งไอ้สัตว์ เฮ้ยกูสาไปอยู่ในที่ที่แบบเป็นเนวินแล้ววะยา มึงมันคุยอะไรกันวะไอ้สัตว์กูถามมึงแค่นี้ไอ้เหี้ยฮะ แม่มีกันอยู่8ตัวมึงเลงกูก่อน FC Gssspotted แม่งใหญ่กูเห็นหน้านะไอ้สัตว์
ไอ้เชี่ยมดแดงตามกูนะมดแดงไล่ฆ่า
ติดเขี้ยเอ้ย
ไอ้
อะไรลุง
ถัดจากมึงกูโดนโทรแล้วไอ้สัตว์
โดนอะไรวะ
โอ้โห
อ๋อ
ไอ้จินนี่โทรหากู
อีนี่มันเป็นสัมภเวสีอย่างแท้จริง ฉันบอกแล้วไงลุงว่ามันเป็นตัวอันตราย
จินไม่รับยังไม่รับ สายทิ้งแม่งเลยสัตว์ฟาร์มอยู่ยัง
มาแล้ว
ก็เล่น safe อ่ะพี่คือตรงที่พี่กิ๊ฟอยู่
จะแสนหนึ่งแล้วจะแสนหนึ่งแล้ว
สมชายว่ะสมชายไหนไม่รู้ไอ้สักกูเห็นชื่อที่กูไม่ชอบตายไปมึง โอ้โหโหศัตรูรอบด้านศัตรูรอบด้านศัตรูรอบด้าน ศัตรูรอบด้านศัตรูรอบด้านศัตรูรอบด้าน
โอ้โห
ศัตรูรอบด้านศัตรูรอบด้าน
ได้อยู่ ผมต้องไหลไปฟาร์มตรงนั้นว่ะ
เฮ้ย
สมชายนี่ใครอยู่เนี่ย
ไม่รู้ว่าพี่ยิงให้ตายไป
ฆ่าพี่ฆ่ามัน ฆ่ามันเลย
ไม่ใช่พี่
คิดว่าจะเอาตัวมาถูได้เหรอ
กูฟาร์มจนหมดอ่ะ <coughs> หุ้ยมันเกิดเรื่อยๆว่ะ
เอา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 เยอะเยอะมึงเอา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 เยอะนะไอ้สัตว์มึงเอาเยอะนะได้เขี้ยมึงเอาเยอะนะมึงเอาเยอะ
เกิดไม่หยุด
<chuckles> เหมือนเลยอาการนั้นไอ้เหี้ย
<laughs>
พี่กิ๊ฟพี่
ไม่พี่แตกไปแล้วพี่แตกไปแล้วตอนนี้พี่ไม่มีชีวิตพี่อยู่แล้ว
กิ๊ฟ ไม่ใช่ ผมจะบอกว่าพี่เดินไปถามป้าเมื่อไหร่10 นาทีแม่งจะหมดสักทีเลยสัตว์ ถามป้าหน่อยดิพี่10 นาทีแม่งนานเหลือเกิน
ก็เลยเออไปเอาจะไปยังเอาจะไปยังหาที่ได้5 ทุ่มครึ่งแล้วเหรอเนี่ย
เดี๋ยวดิพี่มันยังไม่จบเลยผมยังไม่ได้ดิพี่นี่ เชยอะไรวะ
ไม่ damage มันเยอะจังวะนี่ผม up เลือด up regen มาแล้วเนี่ย
ไปไหนกูเจอไลฟ์โค้ด
life coach อย่างนั้นเหรอ
พี่เสกกูเจอพี่เสกมีพี่เสกด้วย อ๋อเรื่อยๆครับเดี๋ยว
ชอนกูเจอชอนกูเจอพี่เสกกูเจอชอนนะ
มีใครอีกวะเนี่ยที่ยังไม่เจอ
เย้
สักพักเดี๋ยวคุณเขามาวะเนี่ย
ฆ่ามึงในเปรตได้แล้วเว้ย
ไอ้เหี้ย เนี่ยไปตรงกลางเหรอมันคือผมอยากไปตรงกลางเว้ยแต่แบบไปยากมากเลยอ่ะดูดิ
ได้เป็น triple shot แล้ว Twin Fang ดีกว่าวะ
บอกเลยว่าตรงกลางไอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ย
แม่งกูใหญ่เต็มเลยตอนเนี้ย
save Arthur แม่มึง save อาเธอร์แล้วมึงฆ่ากูทำเหี้ยอะไรเด็กเหี้ย ชื่อมึงโคตรขัดแย้งเลยสัตว์ไปเรียนภาษาไทยใหม่ภาษาอังกฤษนี่หว่าไอ้ห่า You using ad blocker ad blocker เหี้ยอะไรกูไม่มี
ไม่ครับพี่
ad block ไอ้เปรต ad block อะไรวะกูไม่มี ad block อ้าวโห
อุ้ย โอเคสวย
ไอ้เกมเหี้ยเนี่ยมันแสดงถึงระบบนิเวศของทะเลได้อย่างชัดเจนเลย <laughs> คือแม่งแบบมีปลาซิวโดนปลากระพงแดกแล้วปลากระพงแม่งแบบมาเจออีกทีแบบโดนปลาฉลามแดกอย่างนั้นนะ ไอ้เอ้ยไม่ต้องมาทำดีแต่ฉันเลยนี้เลย เจ้า save อาเธอร์เจ้าเด็กเหี้ยไอ้เต้าเด็กเหี้ยไป
ไม่ อย่างนั้นเหรอ
ไอ้ตะ fuck เอาเหี้ยบอย
อย่ามันระเบิด
แม่งเอ้ยกูเข้าไปไม่ได้เลย
อย่าไปยิงตายด้วยเฮ้ย
เจ้าที่เขาแรงมากอะตรงกลางอะ
ไม่คือกูอ่ะกูไม่ได้ยุ่งกับมึงแล้วมึงยังมายุ่งกับกูทำไมวะเพื่อนกูถามดิอ่ะมึงเป็นอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยเจอสมอาจารย์สมศรีกับอาจารย์ดีดี
<laughs>
เชี่ยอย่าไล่กูไปแล้วกูไปแล้ว
โอ้พี่ผมใจเย็นพี่
อะ
ใจเย็นนะพี่นะ
ไม่พี่นี่เราอยู่ไหนเนี่ยพี่อยู่ซ้ายล่างนะ
ผมอยู่หน้าพี่เนี่ย
I'm Thai เนี่ยนะ
ใช่พี่
อ๋อไม่พี่หนีไอตัวข้างหลังมาไอตัวข้างหลังมันชื่อแพ็คเห็นปะคือแม่งแบบพี่ยิงมันไม่เข้ามันก็ยิงพี่ไม่เข้าแต่แม่งแบบไล่ยิงพี่อยู่นั่นแหละไม่เข้าใจว่ะ ไม่ไปแยกย้ายไปเก็บเวลวะ
โอ้ยแม่งมาไล่ผมแทนแล้วมัม What the fuck
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่
โอ้โหจาน
เฮ้ยเอ้า ไม่ตก
แม่กูจะตายไม่ผมต้อง regen เนี่ยตอนนี้
เฮีย
ไอ้เชี่ยเอ้ย
เอาวะมีที่ฟาร์มนิดนึงยัง
ไอ้พวกเวร
เฮ้ย มันกลับมาได้ยังไงวะ
เฮ้ย เออ ไม่กดอ่ะ
พวกคนไม่ดีพวกคนไม่นิสัยไม่ดีปลดแบนเดี๋ยวนี้
เฮ้ยมัน
เฮ้ย
พูดได้ไง
มาไงเนี่ย เออ จินนี่มาไงเนี่ย
มันพูดได้ไงวะ
ร่างสแตน
อ๋อ
ร่างสแตน
สร้างไอดีใหม่มาเลย
ความพยายามดีความพยายามดีแต่เธอรู้ใช่ไหมว่าฉันใช้เวลาแค่มัน4 วินาทีก่อนที่เธอจะต้องสร้างไอดีอีกรอบนึงฮะ ลองพูดว่าเกมนี้เป็นเกมปัญญาอ่อนอีกรอบดิแกได้สร้างไอดีใหม่ใน 3-4 วินาทีนี้แน่จริง
เกมปัญญาอ่อน
ดี ถ้างั้นแกก็จงหายไปอีกหนึ่งรอบซะอีเปรต ใครเป็นคนเอามันมาในช่องนี้วะเนี่ยอ๋อมันต้องงั้นมันก็ต้องกดไอ้นี่ไป
ผมเล่นแมชชีนใช่ไหมโอเค
Call back invite to server change name mute kick Genie reason for kick เกมนี้ไม่ปัญญาอ่อน
ค่อยแล้วกัน
อย่าเหยียดครับ นี่แน่
คือมันต้องเอาเลเวลไป up speed อะถ้าไม่ up speed คือแบบเจอไอ้พวกตัวไล่ถูไถอะตายหมดอะ
เราจะทำไม
เฮ้ยมันมีความพยายามดี
โอ้โหมึงมาอีกแล้ว
ใครมันมายืนรอฆ่ากูวะกูอยาก
ว่ะมีความพยายามดีว่ะ
ยากเลย
ถามจริงกูกำลังกดดู
รู้แล้วมัน เอา ID ของมันเองอินไว้ตัวมันอีกเดียวงั้นกูต้องเตะ ID หลักสินะง่ายนิดเดียว เข้าใจละ เฮ้ยเล่นมุกเนี่ยฉันก็ช่วยไม่ได้นะจริงฉันไม่ใช่คนใจดีขนาดนั้นซะด้วยดิ
ไม่ ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่คือเราไอ้นี่เว้ย
ไม่คือมึงกำลังจะโดนเตะเนี่ยอีก2 วิเนี่ยรอกูตายแป๊บนึงอะเดี๋ยวกูเอาไปเตะมึงแน่ไม่ต้องห่วงหรอก อยู่ตอนนั้นแป๊บนึงอะ
แล้ว
ไม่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 เรามาสงบศึกกัน
ไม่ต้องห่วงอีกเดี๋ยวมึงได้สร้างไอดีใหม่เร็วนี่แหละรอก่อนเดี๋ยวกูเอาก่อนอีเมลมึงจะหมดไอ้สัตว์
อ๋อเออ
กูจะฆ่ามึง
ไม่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 
เหี้ย
มั่นใจละ
จุดไล่กูด้วยมือเนี้ย
แบน
เอาไปให้หมดไอ้สัตว์
เป็นคนนิสัยไม่ดี
ไอ้จีจีมันตามกูอยู่นั่นน่ะ
มาโยมาโยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แบน นี่มันต่างกับคลิกยังไงวะอยากรู้จังนะฮะ
โอ้โห
ปล่อยกูไปเถอะขอร้องไอ้ลูกบาส
เฮ้ย มาโยยามาโยยา กูเป็นพ่อมึงได้สัตว์
โดนไปขวด
ไอเด็กเหี้ย ไอแมวเนี่ยละคุณในเสียงคิง
ไปเล่น Sea of Thieves เถอะไปเล่น
เออ
Sea of Thieves เถอะไม่ไหวแล้วอะ
พี่
ไม่ไหวแล้วอะ เนี่ย
ไอ้เหี้ยโดน
เออไป
เออ
ไอ้
พี่ไป
ตะกี้แบบเลเวล
เลย
ไหนไปไหน
30อยู่อีกทีเลเวล7แล้วอะแบบไม่เหลืออะไรแล้วอะ
นายหมดแล้วหมดกำลังใจแล้วนายกูเหลือเวล8กันอะ
เกมนี้สอนให้เรารู้อะไรพี่บัว
ขอให้รู้ว่าความพยายามแม่งไม่มีผลกับชีวิตอะ
ไม่เคยช่วยเหี้ยเลย
คือแบบทุกคน
คนเราอ่ะถ้าสมมติ
พี่
มันจะแบบ
ว่ามันมีอำนาจแล้วอ่ะคุณคิดว่าคุณแบบคุณเป็นคนทำงานอยู่ในแบบบริษัทหนึ่งแล้วคุณพยายามอย่างเต็มที่อ่ะแต่แบบคุณก็มีสิทธิ์ที่จะโดนบอสของคุณแบบเหยียบจนจมดินได้ทุกเมื่อ
เออ เออ
ชีวิตมันโหดร้ายเว้ย
คุณอาจจะแบบเป็นตัวเล็กๆแล้วคุณจะคิดว่าสักวันหนึ่งนะถ้าคุณแบบมีอำนาจขึ้นมาคุณจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างอ่ะ ผมบอกเลยว่าไม่มีหรอก ทุกคนแม่งก็พอมีอำนาจแล้วมันก็ทำตัวอย่างเงี้ย
ชีวิตมันโหดร้ายเว้ยพี่ชีวิตมันโหดร้ายพี่ไม่เป็นไรนะ
ไม่ไหวอ่ะ
ไปลงเรือไหมพี่ลงเรือไหมออกจากต้นเกมไปพี่ออกจากเกมก่อนเลยพี่ลง
<laughs> ไม่ไหวอะ ไม่ไหวอะ
คือ
เรือ
เอางี้
ตอนนี้แบบ up อะไรไม่ได้แล้วต้อง up speed มาแบบวิ่งหนีกระสุนอย่างเดียวฟาร์มไม่ได้
<laughs> ไอ้เหี้ยน้ำตาจะไหลวะพี่
โอ้โหดูดิ แบบแต่ละคนแม่งกระสุนแม่งยิงแบบ FCG Spot อ่ะง่ายยิงพี่อะ
ไอ้เชี่ยเอ้ยเอากูออกไปจากไอ้เหี้ยอนุบาลทีสัตว์
เอางี้ ใครตายออกใครตายออกแล้วออกไปเรื่อยๆนึกออกปะใครตายพวกห้ามเล่นต่อต้องออกเท่านั้น
อ่า
ออกไปรอใช่ไหมออกไปรอใช่ไหม
ให้ออกไปรอให้ออกไปรอให้ออก
เข้า Sea of Thieves แล้วเข้า Sea of Thieves แล้ว
ได้พี่ไปรอพี่ไปรอพี่ไปรอโอเคพี่
เอาไปเข้าด้วยเข้าด้วย
โอ้ยตายกูตายแน่นอนอ่ะแบบ โอเคเรียบร้อยกูได้เวลาเสียตีไรสัตว์
อ๋อเดี๋ยวฉัน
ตายแล้วไอ้เหี้ย
พูดอะไรตามไปไม่ใช้ลุง เอาวะพอบอกว่าตายแล้วออกไม่มีคนมารุมผมเพียบเลยว่ะพี่ <laughs> ยังชอบเลยว่ะ
เราออกทะเลกันแล้วทุกคน
โหแล้วมันเอาปืนมาอย่างแรง
เกมที่นี่แม่งทำ
ไม่
อ้า
เป็นเล่นๆแม่งเครียดเลยอะ
<laughs>
ไอเด็กเหี้ย
อันนี้คืออะไรต้อง
เปิดไหม
sign in ที่ Xbox Live ก่อนเหรอ
สแปมนะจินนี่สแปมนะฮะสแปมเนี่ยไม่ใช่เรื่องตลกสำหรับช่องผมนะไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ต่อให้เป็นคุณพ่อถ้าคุณพ่อมาสแปมในช่องผมก็จะโดนแบบแบน
มันต้อง sign in ป่ะพี่
from stream แบน1 วันนะ
ถ้า
ไอ้เหี้ยแถมมัน
ไว้นะ
คนกดผิด
เปิดไมค์ให้พี่จิน
300,000มันเหลือ 7,000นะมันเหี้ยเกินอะ
เรียกร้องความยุติธรรมให้คนผิดโดนด้วยเหมือนกันนะครับ เรียกร้องความยุติธรรมให้คนผิดโดนด้วยเหมือนกันนะเข้าข้างคนผิดเนี่ย มาทบทวนก่อน จินพูดว่าอะไรครับจินพูดว่าอะไรตะกี้เขาบอกว่าเกมตะกี้ที่เราเล่นด้วยกันเป็นเกมอะไรฮะ เขาพูดว่าอะไรพี่
พูดเป็นเกมปัญญาอ่อน
นั่นหมายความว่าเขากำลังว่าผมว่าปัญญาอ่อนเขากำลังจะว่าพี่ชายผมทั้งสองคนว่าเป็นคนปัญญาอ่อนนะ
พี่เข้าห้องน้ำ
พี่ผม ไม่ใช่คนปัญญาอ่อน ทุกคนมีเสรีภาพที่จะพูดครับ ต้องไม่ว่าร้ายใครครับผม 15 นาทีครับพี่ เกม
หนึ่งสองนานคร
นี้เป็นเกมที่ไม่ค่อยดีนะจินว่าคือแบบจริงๆแล้วจินว่ามันมีเกมที่ดีกว่านี้มากมาย จินว่าเกมนี้ปัญญาอ่อนอันไหนควรโดน15 นาทีครับ บอกผมตีดิ